เออกดไม่ได้กูไม่ได้ใช้คีย์บอร์ด
เออเออลนลานลนลานเออเกิดอะไรขึ้นเออเออ
The Mimic
เออเออเอออัดแล้วอัดตุดอัดตุด
เออ อ่าเราจะไม่เป็นปีของกู
โอ้ยเสียงดังเกมเสียงดัง
กูเทเซิร์ฟอะไร
โอ้ เอา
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 เอา เอา
เกมเสียงดังว่ะ
เหี้ยทำไมคานมันเร็วยังวะ กูตกหลุม
เอ้ไอ้โดนรกเป็นอย่างนี้จริงป่ะบอกกูหน่อย
โอ้ฮ่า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 
เอ้ยนี่มัน
ไม่เจอเลย
ฟินิกกูบอกแล้วไงอย่ากลางโดเมน
เอ้ย เอ้ยของจริง
จะฟังพวกกูตอนไหนวะ
วิ่งไง
เอาเลยกีพาวิ่งมา
เย้ ย
เออ
เย
เอ้ย้
ย
เออนี่ Getter Buster
เอ้ย เอ้ยเฮียกา
Getter Buster
นั่นของฉันมึงไปลอยตัว เออมึงพูดเร็วจังวะ
ไอ้เหี้ยพูดอย่างเร็ว
เอ้ยคิดพูดเร็วจัด
ไม่ต้องอ่านละ
เดี๋ยวก็ไปใส่ซับให้
รีบเหรอ ไอ้ม้าเหี้ย
อุ้ยต้องสู้เหรอ
Getter Buster กระจอก
เออว่ามันคือมาเราเป็น
ม้าตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เออ เอาอยู่ไหน เออนั่น
เอาคนคอมแรง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยแหลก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 เกิด
เอาคน เอา
โอ้ยแหลกแหลกไอ้เหี้ย
อะไรขึ้น
เอา
ตะกี้แหลกเลย
เอาคนคอมแรง
เกิดอะไรขึ้น
ว้าวระเบิด
อ้าอ้าอ้า
เอา
จะว่าไปแล้ว
เย้
เหี้ยอันนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ย
อะไรอ่ะ
เชิงเทียน
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะไอ้เหี้ยเหี้ยเฮ้ย
ค่อนข้าง เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
<laughs>
เออกลิ่นที่คุ้นเคยมึงไม่ควรจะอยู่ที่นี่
เรื่องของกู
เออใช่ไหมล่ะมันควรจะเป็นความฝันที่แย่มากเลยเนี่ย
ใช่
ฮ่าฮ่าไม่มึงตายแล้วไอ้เหี้ยพูดเร็วแต่ว่าเดี๋ยวกูไม่ไปใส่ซับก็ได้กูไม่อ่านก็ได้
ว้าวอยู่
นี่ไง เอาจริงๆนะของมึง
นี่เป็นไง
อะไรอ่ะบอกว่าเข้าไปชั้นล่างที่ชั้นลึกที่สุดของที่นี่แล้วนายจะได้เจอเขา
อือ
ใคร
ใคร
ใครคือเขา
ใคร นี่พี่เน็กมีไหมมีไหมพี่เน็กมีโดเมน
ตรงนี้เหมือนเราต้องหาอะไรมาวาง
ขอมือหน่อย
ไหมพี่เน็ก
ขอหน่อย
อ๋อ
มีโดเมนไหมพี่เน็กมีโดเมนไหมฮือ
ไม่มี
วาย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 
โคโคเฮงโกคาราซาโซโย
เนี่ยอะไรวะเนี่ยไอโอ๊ตไม่ชอบสิ่งนี้ไอโอ๊ตไม่ถูกใจกับเขาวงกต
เออดิ
นายโอ๊ต
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยอะไรอะไร
อ้าว
ไอโอ๊ต
พี่เน็ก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 
แมงวัน แมงวัน หัวใจ
อะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮาร์ด
ใน
กูได้หัวใจ
ในกู
เอามาใส่เหรอ
เออเออ
อันนี้มือ
เอาดิพี่เน็ก
ควักหัวใจยูจิออกมาแล้ว
Give you my heart oh my god
มันอยู่ตามแมปอะ
อ๋อเหรอ
เออ
เย้ย
อืม
มีหัวใจพี่เน็กหลายอันเลย
โอ้ยในหลายใจ
เออหลายใจว่ะ
น่าจะเป็นคำพูดใส่กูมากกว่าวะนะ
แล้วเป็นเกอะไรอะ ตะกี้กูโดนแมงวันโจโกะเหี้ยแมงระเบิดใส่กู
แมวพันโจโก
เพราะในห้องนี้มีหัวใจทั้งสองอัน
อ่ะได้แล้ว
อะไรอีกอันเดียวเนี่ย
ไอ้ที่มันทำมันเนี่ย
ใส่เลย
เอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยหมุนโต๊ะเอ้ยไอ้เหี้ยบุฟเฟ่
เป็น
โต๊ะจีนโต๊ะจีนโต๊ะจีน
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โต๊ะจีนโต๊ะจีน
หมุนหมุนหมุนใจเหรอใจโลเซ
เฮียโต๊ะจีนโต๊ะจีนเอามาเอานำนำนำอร่อย
ได้เหรอ เออเออ
เอ้ยถวาย
อ่ะถวาย
เอา
อร่อยอร่อย
ซาซาเกโย
What the
เฮ้ย
ประตูนี้เปิดแล้วปะเปิดแล้วนี่
เฮ้ยประตู ไปแล้ว
กูจะเป็นก็อตแฮมเว้ย
เอาดี
เออ
ก็อตแฮม
อะไรวะ
กูพูดเขาว่าผวายคนที่กูรู้จักมันจะตายห่าไปเลย
<laughs> What the fuck มึงเป็นใคร
กูคือ จีนุ
ก็อตแฮม
ฮัลโหล มึงคืออะไรมึงไม่โหลดเหรอ
เอ้ย
เอ้ยอันเกิด
เย้ยเย้
โอ้โอ้ โอ้กูว่าต้องวิ่ง
ย
เย
แหละ
เอาชิบ
้ย ว้า
กูตาย
เย้ยกูตาย
เออกูโดนไหนเออ
ตาย
กูตาย
เย้ ย
เอาเชี่ยตายหมดเลยเหรอ
เกิดใหม่เลยอ้าวเกิดก็ตายที
โอ้ ย
เกิดมาก็ตาย
เฮ้ยเสียงร้อง
ที่อะไรเกิดมาก็ตาย
jump scare jump scare ใช้ได้นะกี่
เออมันไปละ <laughs> โอเค
เอาเอาเราก็เดิน
เอาไปเอาไอ้เหี้ย bug เลย
ติดสปีดแล้วเนี่ยว้าอะไรวะน่ะ
เฮ้ยอ่ะมึงเห็นไอคอนป่ะตรงนั้น
โอ้ย
โอ้
เย้ยลงเลย
ซิกวินนะ
อ่ะทำไมอ่ะเอาพวกมึงหาเงยหน้าขึ้นมา
ตีลง
เงยหน้าขึ้นมานะ
ไปติดที่อะไรตรงนั้น
เอยโย
อะไรอ่ะ
โอ้ย
แม่งอยู่ไหน
โอ้ย ฟีดเลยอ้าว
อะไรเอ้ย save ได้
เซฟเล ย
save ได้เอา save เลย
ไดอิง สติ๊ก
ไม้สองแล้วก็ผ้า เย้ย เอ้ยเออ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 ว้าย
เอ้ยนั่นไงไมสติ๊ก
อะไรเกิดอะไร
แม่งได้คนเดียวพี่เล็กแม่งได้คนเดียว
กูมีไมสติ๊กแล้ว
เอ้ยกูเจออีกตัวหนึ่งไอ้เหี้ยมันมีทุกที่เลยไอ้เหี้ยเนี่ย
เอ้ยขอมือ
เอ้ยบอกดูตกใจหมดก็ว่าแสงอะไรสีม่วงวะ
ไป
เย้ย ไม
ฟูกะ
่
ฮู้
อ๋อ
เดี๋ยว
เฮ้ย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 
ของมันจะ ของ ของมันจะมาเรื่อยๆนะ
โอ้ยเหี้ย มึงจะขยับทำไมวะกูกระตุกเลยเนี่ย
อ้า no
ชัตเตอร์
อย่า
เที่ยนี้มันกระตุก
ว้า
โอ้ยโอ้ยเข้ามาห้องที่โอ๊ตตายพอดีไปแล้วกู
โอ้โหเสีย
แมงวันกัดหน้ากูกด E เพื่อ free yourself
ช่วยด้วย
เย้ย
กูหลงทาง
เอา
เย้ยเย้ยกูได้แล้วกูได้แล้ว
ลูกไม้นั่นแหละ
เอ้ยมึงอะดรีนาลีนกูพุ่งกูวิ่งได้รัวๆ
เอ้า เอ้า เอ้าของกูหายของกูหาย
อะไร อ้าว
เฮ้ยอะดรีนาลีนกูพุ่งกูยังกูวิ่งได้รัวๆเลย
ไปโดไปอะกู
ของกูหายของกูหายโอ้ what the fuck
อะไรวะมันให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อไอ้เหี้ย
บูกาบู
what the fuck
ไม่มีอะไร
เฮ้ยเหี้ยเฮ้
ไหน
ย
เรียบร้อยครับได้แล้ว
แต่มันต้องไปเอาไว้ไหน
เอาไปจุดไฟเอาไปจุดไฟม่วงแล้วก็
ไปที่ไหน
ที่ไหนต่อ
ไฟสีม่วงเหรอ
เฮ้ยเย้ย
โอ้เฮ้ยนั่นมัน
ได้แล้วจุดไฟสีม่วงแล้วจุดไฟสีม่วงแล้วทำไงต่อ
ปิดเล ยปิดเลย ไม่รู้เมื่อกี้ผมข้ามมาแล้วมันก็หายไปเลย
เอาแล้วไอ้น้อง ภาพเลยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยที่กูไม่ต่อยเนี่ยเพราะกูรักมึงนะ
เฮ้ย
ฟาดได้ทำไมจะฟาดไม่ได้มันเป็นสิทธิ์ของอ้าย
เราต้องเอาไปเผาต้องไปเผาอะไรวะอีกนะ
เอาไปเผาอะไรอ่ะ
ก่อน เอาไปเผาอะไรอ่ะ
ของมันอ่ะ
เนื้อเผามันกินมันเผาไหมครับ
เผา
เฮ้ยนี่ไงมันอยู่นี่กูถือแล้วกูวิ่งใส่เลยยินโยซาซากิโย อา อาอ๋อนี่ไงเผาละ
อ้าว
จริงด้วย
อ้าว
เผาแล้วกูก็ตาย
อ้าว
แสดงว่าน่าต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อย
อุ้ยเหี้ย
ไม่มั้งเราน่าจะกดจิ้มมัน
เออกดจิ้มมันก็ได้
กดที่คลิกที่มันอะ
ตายยัง
โอ้ยตาย
โอ้ย โอ้ยตายตายยังตายไม่ละมึง
ตายยังตายจริงอ่ะ
ได้แล้ว
โอ้ยเนื้อระเบิด
<laughs> มันจบแล้วล่ะ
อุ้ย
ยา
แล้วจะจิ้มมันยังไง
ก็กดคลิกที่มันนะเด้อ
อย่าสแปมเลย
โอเคตายละ
เอ้ยไฟสีม่วงอยู่ไหน
มันตายแล้วนะทางออกแล้วนะเห็นไหมนะ
เอาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
เออ
เอาไอ้เกมมันลงพื้นไปเลย
วาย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 
เอาเลือดอีกประตูอัดมาอยู่
เอาแล้วกูเพิ่งคราฟมาได้อะ กูไม่ได้ทำอะไร
เออถือไฟสีม่วง
ว้าฮ่าฮ่าเออค้างเลย พี่เน็ก
กูมี
พี่เน็กไปซ้ายงั้นกูไปขวา
โด กูว่าไอ้เสียงที่เราได้ยินเมื่อกี้น่าจะตรงนี้เลยนะ
อ้าว ขวาตัน อะไรวะ
เออ
เอามาอีกแล้วอ่ะ มันให้เอาอีกแล้วอ่ะ
เอาอีกแล้ว
เอา Merry Christmas Hello อาเชบเชโซ
อะไรวะแม่งเห็นคน เดียว
I see you return
มันเห็นคนเดียวมันเห็นคนเดียว
เหี้ยอะไรเนี่ย เออ
ลองไปทางนี้ดู ทางนี้เปิดเอาไว้
กูฟังไม่รู้เรื่อง
ทางนี้เปิดไว้เอ้ย
อะไรวะ
อะไร
นี่ไง Enter Snow Hall
Enter Snowy Hill
เข้าเลย
เข้านรก เข้านรกหนาวเหน็บ
นี่ไง
มันเป็นอีเวนต์หรือมันเป็น
Where you go I go
ของด่านนี้เนี่ย
น่าจะเป็นอีเวนต์
What you see I
น่าจะเป็นอีเวนต์
ว
see
นี่ไงอีเวนต์ไอ้เหี้ย
าย
ไอ้เหี้ยอีเวนต์ไอ้สัส
เออขายเสื้อขายเสื้อ
เออโอ้โหแม่งแต่ละคนอ่ะ
ว้าว
เราเป็นวิญญาณไอ้เหี้ย เราต้องทำให้มันตื่น
อ๋อมันตื่นแล้ว
อ้าว
อ๋ออ๋อตื่นมาอ๋อ อ๋อ
อ้าว อ้าว
อ๋อ
อ้าว
เอา
อ๋อ
เอาตี
อ๋อ
โอ้ย
อ๋อ
เฮ้ยเหี้ย shotgun เฮ้ยเฮ้ย
เย้เย้
เย่เย่เย่เฟกหน้าตาเหมือนกันเลย
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจ
เราลองเพิ่มเสียงบิวอารมณ์นะครับ
มันกลัวจะเดินไม่ออกเลยวะ
เย่ไอ้นี่สินะ
โอ๊ย อะไรเมื่อกี้ เฮ้ยอันนี้ที่มันเป็นตะเกียง
ตะกี้
ไอ้นี่ไงไอ้นี่ไงตะเกียง
เอออ่า
เย้ ย เยอะเยอะย่ำกำมอม
กระโดดใส่เลย
วิกูยิงแกมมี่มึงเห็นไหมเห็นแกมมี่ไหมเห็นแกมมี่ไหมเห็นแกมมี่ไหมเฮ้
ใน โจ๊ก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  โจ๊กโจ๊กเอล
เฮ้เห็นแกมมี่ไหมเห็นแกมมี่
โจ๊ก
ยาย
จริง ยกหลบยกหลบไอ้น้อง
โอ้โหเกิด100 Robux เป็นเอ็กจะตายยังเป็นเอ็ก
โอ้ย ชาเดล
นี่100 Robux 100 Robux
เอ้ยชิโร่
วิ่งหาเลย
เว้ยเย้
เรียนมองในคลิป
โอ้ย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 
วาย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 
ไอเย็น
เย้จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว เก่าเก่า สิกดุช มันยังไม่จบมันยังไม่จบมันยังไม่จบ
ไอ้
ลงทุนลงทุนลงทุน กูต้องได้กูต้องได้
ตะเกียงอันหนึ่งมึงลงทุน200 บาทเลยเหรอ หันตีหันหน้าแล้ววิ่งลง หันหลังวิ่งมันช้าหันหน้าแล้ววิ่งมันเร็วกว่า
อุ้ย
กับกระหม่อม
โอ้ยหลอกลวงหลอกลวงหลอกลวง
ขี้ปาก
โอ้มึงรอดไหมล่ะ
ยอมก็ได้200 โลกู ยอมไม่ได้
มึงมีกี่โลเนี่ย
700แตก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 อายอายแอ ยอมก็ได้ ละมากู
อย่ายอม
แกมี่แกมี่ แกมี่
10 วิ
กูยอมดูวะ
ยอมเลยยอมเลยมึงอะ
พอแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแหลก
เหนื่อยกับพี่แบงค์ว่ะ
เออพ่อตาปืนตัวสี่คนยังเอาบิ๊กฟุตยังไม่ลง
โอ้ย
ไปกูนอนต่อดีกว่า
นั่นแหละตื่นมาทำไมวะ
มันตื่นมาทำไมวะ
ตื่นมาทำเหี้ยอะไร
แต่บ้านมันไม่มีประตูดีกว่า
ตื่น
อ่ะกูจะมาเก็บเลย
อะไรพี่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วเรา
โถเลย เก็บตรงนี้ก็ได้ว้าวโอ้ได้ฝากไป
ฝากฟองไม่ได้ละไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้ ไอ้เหี้ยโอ้
อ่ะกูเอง
เคย
เอ้ยฮีโร่มาจนได้อ้าวกูปาไฟไม่โดนอ้าวลาบ
มึงไม่ตายดีแน่ไอ้ผีบ้า ไม่ไง
เรียบร้อย
เอาเด
ร้องลีร้องลี
อูหลาอูหลา
เดี๋ยวกูจะเป็นคนโดนเอง
ทางออกอยู่ไหน
โอ้ยเซฟ
เอาเฮ้ย อ่ะเฮ้ย เอา save ทิ้งไว้นะเฮ้ยอะไร
เออ
เฮ้ย
โอ้ยดาว
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยคิดดาบเหรอ เอ๊ะเป็นเวลาสปาร์ตาแล้ว
เอ้ยพวกมึง
ที่นี่อยุธยา
save ก่อนได้ป่ะเราออกเกมไปก่อนได้ไหม
เอาละ
เซฟแล้ว
ต้องไปทำกับข้าวเยอะ
ไปออกเกม
อ่ะ save save save
อืมจะกลับมา
เดี๋ยวลองมามือมาเดอะสต็อกเก็บไปข้างกูก่อนนะ
มาเฮาส์ โดนกู
ง่ายๆเลย